ได้ร่วมทำบุญนะครับในส่วนของ
โอเคครับวันนี้เราก็จะมา
งานประจำปีวัดเตาปูนนะครับใครที่
เดี๋ยวขออนุญาต
จะถวายทองให้หลวงพ่อนะครับ
ท่องนะโม
อธิษฐานแล้วอะไรมีแล้วขอให้มีอีกอะไรยังไม่มีขอให้มีขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับ พูดยากแล้วอธิษฐานง่ายๆ โอ้เป็นอะไรนะเป็นอะไรนะ ไม่มีขอให้มีแล้วไม่มีขอให้มีมีแค่นั้นเองโอ้สบายสบายนะครับแต่เราท่านนายกเองสวัสดีครับนายกเอง ไปรู้แต่ไม่รู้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 เรื่อง
แปะนู่นก่อนแล้วมาแปะนี่ ไปเดินไปเดินไป
นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่การสนับสนุนแล้วก็ไอ้ช่วงที่เรายืนตรงนี้เยอะแยะนะปีหน้าน่าจะมีโดมขึ้นมานะครับก็ได้รับแจ้งจากทาง บอกว่าตอนนี้เป็นกำลังจะสร้างโดมขึ้นมาซึ่งตอนนี้ก็มีปูนลอยอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับยังขาดอีกครึ่งหนึ่งนะครับมีหนองน้ำขายก่อสร้างนะครับก็เรามาช่วยกันตอนนี้นะ
แปะแล้วมา จำไว้ไปทิ้งขยะนะกล่อง แปะตรงนี้ก็ได้ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะครับใครทำกุญแจรถจักรยานยนต์นะครับ นั่งตกไว้ที่ วัดเตาปูนแห่งนี้นะครับมารับได้ที่ผมนะครับ
ไปตรงนู้นเลย
นะรถ
มาแล้วแปะเสร็จนะเขายกมือไหว้ด้วย
หลวงพ่อตาบัว ผมนะ นะครับใครทำกุญแจรถจักรยานยนต์นะครับตกไว้นะครับมารับได้นะครับไม่งั้นท่านจะกลับบ้านไม่ได้เพราะว่าไม่มีกุญแจนะครับ มารับได้เลยนะครับ
อ้อมไปอ้อมไปอ้อมไป
โอเคครับแปะทองกันแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะ
นะครับไปทำกุญแจรถ นะครับน่าจะเป็นรถจักรยานยนต์มองรูปร่างแล้วนะครับ
เคาะระฆังกันต่อ
ตกนะครับท่านกลับบ้านไม่ได้มารับได้ที่ผมนะครับไม่มีอะไรมากบอกว่า รถยี่ห้ออะไรก็เรียกเดี๋ยวให้เลยนะครับนะครับ ใช่ครับ โอเคครับเอาไปเลยครับ ก็สั่งหายวันนี้ดวงดีมันหายสองรอบเลยดีเลยผมเดี๋ยวรอบหาย พอหายรอบเดียวพ่อเข็ดกันแล้วที่หายไปสองรอบ
ของประชาชนทุกท่านชาวเขตจังหวัดชลบุรี มาทั่วทุกสารทิศเลยดีกว่าแฟนคลับแฟนพันธุ์แท้อันเป็นที่รักยิ่งของสุดยอดลิเกไทยเจ้าชายลิเกเทพกรุงไทยบางระจันในคืนนี้เดี๋ยวหันไปมองเลยนะจะเพราะถึงใจครับท่านผู้ชมครับ รับฟังผลงาน เพลงไทยลูกทุ่งเพลงสุดท้าย
นะครับขอเรียนเชิญนะครับ นะครับปิดทองรูปหล่อพระสวยหลวงพ่อพลอยแล้วเราก็
จังหวะที่พิเศษ
เอามาไว้ กันก่อนเลยนะครับ
และทำไปแล้วจบไป
เอาตังใส่ตู้เลยครับ
ฟังเพลงไทยลูกทุ่งเพลง
เอาตังใส่ตู้จริงๆของ
เพลงและจบ
นั่งรอสักครู่นึงนะครับเพราะว่า ตอนนี้ชุดแรกเอาตังถวายอยู่ถ้ามาชุดต่อไปให้ท่านเข้าแป๊บนึงนะครับก็แล้วแต่กำลังจะตังนะครับ เราอย่าลืมนะครับ ทำบุญตัวหนอนทำบุญตัวปลาด้วยผ้าป่าเราแล้วก็การสลักภาพแล้วก็เดินเข้าไปด้านในนะครับปิดทองนะครับ หลวงพ่อปากแดงที่อยู่ในวิหารหลังเก่านะครับ ตรงที่มีไฟหมุนหมุนก็เป็นคล้ายๆ ชิงช้าสวรรค์นั่นนะครับ ไปดูได้เลยนะครับ
เราออกจากนี่ดีกว่า
ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ร่วมทำบุญกันคนละเล็กคนละน้อยนะครับ
ตอนนี้ก็ เคาะระฆังเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ก็
บอกเลยว่าแซง
ประชาชนก็ครึ่งวัดได้ไหมไปรู้วงล้ออยู่แล้วนะครับเอาละครับ
ไปหมดแล้ว
เดี๋ยวนะขึ้นไปถึงนางฟ้านู่นนะ เพราะเผื่อจะได้เป็นนางฟ้าในอนาคตนะครับเขาบอกว่าทำบุญด้วยเงินจะเป็นเศรษฐี
วันนี้เราก็จะ
นะครับถ้าทำดีๆก็จะเป็นนางฟ้านะครับอ้าวเดินได้เลยนะ
ร่วมทำบุญครับ แจกจ่ายเงินครับ
นะ
แนว
ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับก่อนกลับบ้านก็แวะดูขนมกันก่อนนะครับเอาไปทานที่บ้านเอาไปฝากคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายบอกว่าขนมไทยของวัดเตาปูนนะครับ ขนมไทยโบราณวัดเตาปูนซึ่งมีความอร่อยใหม่สดทุกวันนะครับ
ตอนนี้ก็เริ่มขึ้นยอดเขาแล้วครับ
ผมรับประกันได้เพราะผมมาทำทุกวันนะครับ
โอเคครับ
นะขอเรียนเชิญได้เลยนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนนะครับ นะ ก็เรียนเชิญนะครับซื้อขนมไทยกันก่อนเลยนะครับตอนนี้ก็เหลือไม่มากแล้วนะครับ สำหรับการทำขนมนะครับปีนี้ก็ได้รับการสนับสนุนกำลังกายจากพี่น้องหลายตำบลด้วยกันนะครับ ได้รับการสนับสนุนกำลังกายจากพี่น้องหลายตำบลด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น ตรงไหนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไหนหมดวะ
แล้วก็ได้รับการสนับสนุนน้ำกะทินะครับน้ำกะทินะจำนวนวันละ250 กิโลจาก ตระกูลคุณปลื้มนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ
คุณพลังบ้านใหญ่หรือว่าเราบางคน
อย่าเพิ่งคนที่อายเดี๋ยวนี้ไม่ได้ ไม่ได้มาแน่ ถ้าจะดีไม่ต้องขายของแพง ถ้าตัวไม่แพงก็ไม่แข่งรอ
เย้เย้เย้
พี่มีชู้วงการก็รู้กันดี
จริงนะ
ไม่ปราณีรักร้องพี่บุญน้อยก็ร้องเพลงเรินรักจนเลือนลมลอย ซ้ำตั้งคอยสงสารหน่อยนักการ
ความสนุกสนานเริ่มแล้วจ้า
ผมพระเอกทูนไทยสายสะโพกโยกสะดือกระพือปีก
ขนาดนั้นเลย
โอ้ผิวเหลือเกิน
กล่องแก้ว กล่องแก้ว เสียงมาเสียงมาหน่อยเร็ว
มาสีก็เป็นแต่พี่ก็มาน้องมา เร็วไวไวรักกันยังได้ราคาหัวใจยังว่างขอเชิญเราจากมาอย่างตีราคา ได้มาเสียมาเป็นมาเยียของพี่ก็มา คุณปู่คุณย่าคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายคือแล้วเมื่อไรรักที่รักเดียวนี้ ถ้าเจอที่รัก รักเป็นตรีลองมารักสักทีเดี๋ยวนี้มีดีไปแหกตา เป็นไม้เวลา เราขาดทุก ประจำ คนรักกัน เป็นนำโดยเธอความรักชายจริงรอมีเพียงเธอ จนซึ้งโชว์เธอ ช่วย
คุณแม่ด้วยนะ
คุณแม่ยก
แฟนเดียวเดียวแม่เป็นแฟนพี่ชายความเป็นใจตาไหลเอาบุญ ทุกตาสงสารที่น่าจะขอบคุณ ช่วยรักกันอย่าให้ขาดทุนสีกา
ไปไหน
หัวใจ และที่สบาย ทุกดังวันใดก็หายใจไม่ตา
เปิดด้วยการ อ้อนแฟน แต่ไม่รู้ว่าแฟนพระเอกทุนไทยมาหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
อยู่ตรงไหนอะแฟนทุนไทยอะ
เอาเขาเป็นแฟนทูไทยขอเสียงหน่อยจ้า
มาหรือเปล่าแฟนทุนไทยอะ
คนไหน แฟนของคนไหน บอกไปทำไมไม่เห็นหน้า ตาเชียวนะน้องนะจะมองหาไม่เห็น แฟนผมคนไหน แฟนผมคนไหน
มองไม่เห็น
มองตาได้หัวใจผมเต้น คนใส่เสื้อสีบานเย็นใช่ไหมใช่ไหมผมล้อเล่นน้อง
ขอบคุณมาลัยน้ำใจที่มอบให้นะ
แฟนผมคนไหน จีนหรือไทยเล็กหรือใหญ่หรือวัยรุ่น โอ้ไม่เนื้อละมุนน้ำหอมยังกลุ่นที่กลิ่นแก้มนาง แฟนทูลคนไหน
คนไหนอะจ๊ะ
แฟนทูลมาไหม
มาเปล่า
มอบหัวใจเอาไว้เคียงข้าง อย่าปล่อยทูลฝันค้างเชียวนะน้องนะเห็นใจบ้างเถิดแฟน
ขออนุญาตเก็บอะไรนะครับ
ขอบคุณนะครับน้องนาจากน้องแป๊บขอบคุณมากนะครับ
แฟนผมคนไหนครับในเวอร์ชันดนตรีใหม่นะ เย่เชื่อ เย่ เชื่อ
แฟนผมคนไหน จีนหรือไทยเล็กหรือใหญ่หรือวัยรุ่น อ้อไม่เนื้อระอุ่นยังหอมยังกลุ่นที่กลิ่นแก้มนาง แฟนดิ้งหน่องมาไหม
มีเหรอ
แฟนทูลไทยมาไหม
ล่าล่าล่า
ที่มอบหัวใจไว้เคียงข้าง
ส่องดูตั้งนานอยู่ไหนไม่รู้
อย่าปล่อยผมฟันค้างเชียวนะน้องนะเห็นใจบ้างเถิดแฟน
รับอะไรนะครับ
ขอบคุณมาลัยน้ำใจทุกพวงที่มีมอบให้พระเอกทูนไทยบางระจันนะครับมาลัยทุกพวงมีค่านะครับสำหรับพระเอกทูนไทยนะฮะ
ขอบคุณน้องเอ๋ครับผมขอบคุณน้องเอ๋มากครับ
อ้าว